เข้มข้นต่อเนื่อง เร้าใจต่อเนื่อง มันทุกคู่ น่าดูทุกสัปดาห์ เชฟกระทะเหล็กบุญธรรมภาคโพภูมิใจเสนอ ศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์ นัดที่ สาม วันอังคารที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ร่วมสร้างสรรค์โดย ชูเจริญระวีอารามวงศ์สมหมายสกุลเมตตา โอตือจารุเมือง เชฟชุมพลแจ้งไพร สมชายรุ่งบวรวงศ์วีระศรีธาราธิคุณ เอกวัฒน์วรรักษา และเสียโดมหาดใหญ่ สุดยอดคู่มวยต่างศึกศาสตร์อาวุธสะใจแฟนมวย ต้องดูแสงอาทิตย์ศิษย์เชฟบุญธรรม ขย่ำอนันตชัย คิตตี้มวยไทย ทวีชัยสอประสบโชค ตะบัน แอดดี้ ชูวัฒนะ ฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์อัดพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ ฉัตรเพชรสอภูลสวัสดิ์ซาสู้ฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญ และคู่เอกสุดฮอต เพชรสุพรรณทรงพล เค เอ็น ซี ข้ามศึกขยี้เพชรสมหมายสอสมหมาย มวยดีต้องดู มวยสู้ต้องเชียร์ศึกเชฟบุญธรรม มวยไทยออนไลน์ วันอังคารที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube และ Facebook Live ช่อง สี่สิบสี่ เชฟบุญธรรม เริ่ม สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป สนับสนุนโดยเชฟบุญธรรม มวยไทยออนไลน์ ฮอนโมโนซูชิ อิงโคไทยแลนด์ เครื่องมือคุณภาพเคียงข้างทุกงานช่าง ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นโอชิเน ห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคทวีออย สมานกาเมน น้ำสมุนไพรวาซี่ และกลุ่มพลังใหม่หัวใจคือแฟนมวย อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่อง สี่สิบสี่ เชฟบุญธรรม และ Facebook ช่อง สี่สิบสี่ เชฟบุญธรรม เชฟบุญธรรมภาคโพ กล้าท้าพิสูจน์ความมัน